ทุกครั้งที่เคยหมดหวังมีเธอข้างฉันไม่ห่างทุกครั้งที่เคยอ้างว้างมันหมดสิ้นแล้วทุกอย่างทุกครั้งที่ความฝันดูเลือนลางแค่เธอยังข้างฉันก็ทำให้อุ่นใจรู้ไหมว่ารักของเธอส่องแสงงดงามทำให้ฉันเห็นหนทางให้ก้าวต่อไปอยากให้รู้ You're so beautiful ผ่านเรื่องร้ายๆได้เพราะเธอ
ว้าว
You stay so beautiful
No, no, no.
ดวงตาของเธอสะท้อนเรื่องราวที่แสนงดงามจุดคิดของเรา ทุกครั้งเราโอบกายไว้ใกล้กันมันทำให้ฉันรู้เธอมีค่า งามทำให้ฉันเห็นหนทางให้ก้าวต่อไปอยากให้รู้ You're so beautiful ผ่านเรื่องร้ายๆได้เพราะเธออยากให้รู้ จะยังรักเธอเหมือนเดิมทุกอย่างเปลี่ยนไปที่ฝันร้ายกลายเป็นดีตั้งแต่ที่ฉันมีเธอ ไม่ว่าอะไรเข้ามาฉันขอ เพราะรู้ว่าฉันมีเธอที่แสนดีอยู่ตรงนี้ You're so beautiful ไม่ได้น้อยเพราะเธออยากให้รู้
อุ้ย
You say so beautiful จะยังรักเธอเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน You're so beautiful ผ่านเรื่องร้ายๆได้เพราะเธออยากให้
Thank you for supporting. โอ้ย โอ้โห ตายตาย ขอบคุณมากเลยนะครับ
ありがとうございます。
มากเลยนะ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ありがとうございます、本当に。
ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณครับありがとうございます。ありがとう。
โอ้ยกางเกงขึ้นยากด้วย
あ、ちょっと上がりづらいかも。
อึ๊บขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ
皆さん本当にありがとうございます。
จริงต้องบอกว่าแฟนๆยูยูนะครับ น่ารักกับคริสมาเสมอเลยนะครับ
はい。そうですね、ゆうゆうの皆さん、僕にですね、すっごくよくしてくれてて、みんな可愛いです。
ขอบคุณมากนะครับผม
ありがとうございます。
ก็บางคนนะครับ โดยส่วนใหญ่ด้วยซ้ำนะครับ อยู่กับคริสมานานมากๆเลยนะครับ
はい、ほとんどの方がすごい長い時間一緒にいてくれてるんじゃないかなと思います。
เรากำลังจะเดินทางเข้าสู่ almost 10 year แล้วนะ
もうそろそろ10年になるんじゃないですかね。
เกือบจะ10 ปีแล้วนะครับ
もう10年ぐらいですかね。
ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ยังรักคริสนะครับ แล้วยังคอย support สนับสนุน มาเชียร์มาให้กำลังใจตลอดเลยนะครับ
はい、僕をですね、ずっと愛してくれて、応援してくれて、見に来てくれてありがとうございます。
ใช่ จริงๆรู้สึกว่าโชคดีมากเลยนะ ที่มีโอกาสได้เริ่มทำงานตั้งแต่แบบ 19 20 ได้มาเจอแฟนๆตั้งแต่อายุแบบยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะครับ
そうですね、僕ですね、すごい幸運があるんじゃないかなと思います。皆さんとお会いした時、まだ19とか20だったと思うんですが、すごく幸運な男だなと思います。
ตอนนี้แบบปีนี้ 30 แล้วอะ
今年30です。
ไม่อยาก 30 เลยอะ
まだ30になりたくない。
แต่แบบมันก็สนุกมากอะนะครับ
でもすごい楽しいです。
ตั้งแต่แบบ 19 20 จนมาถึงวันนี้ 29 จะ 30 อะไรอย่างเงี้ยครับ
そうですね、19の時から、19、20の時から、今もう30になるんですが、
ระยะทางมันสนุกมากๆ ได้เจอได้ผจญภัยได้เหมือนเทียบได้ว่าเหมือนกับเราได้ใช้ชีวิตกับทุกๆคนไปด้วยเลยครับ
そうですね、すごい楽しい道のりでありました。皆さんと一緒に人生を送ってるんじゃないかなっていう気持ちになってます。
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
本当にありがとうございます。
ขอบคุณมากครับ อะไรนะ
何ですか？
Thank you เฮ้ยก็จริงๆเดินทางมาถึงช่วงท้ายๆแล้วนะครับ
そうですね、こちら後半のパートになってきましたよ。
รู้สึกว่ามันผ่านไปไวไหม
ね、すごい早いですよね。
ถ้างั้นก็ไม่ค่อยอยากรีบร้อนไปไหนนะครับ
じゃあちょっと急ぎたくないから、ちょっ
นั่งคุยกันหน่อย
と座ろうかな。
อยากซึมซับบรรยากาศนี้นาน
そうですね、この空気をね、雰囲気をずっと味わってたいです。
ๆครับ จริงต้องบอกว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับในระหว่างที่ร้องเพลงอยู่มีแบบสะอึกนะครับ
そうですね、さっき歌歌ってる時にですね、ちょっとね、しゃっくりが出ちゃって。
วันนี้ผมกินไก่ทอดลอสันไป3ชิ้น
今日ローソンのチキン3つ食べました。
แล้วเมื่อกี้ก่อนขึ้นมานี้ก็กินอีก1ชิ้น
さっきですね、ステージ上がる前にも1個食べました。
ระหว่างร้องเมื่อสักครู่นี้เหมือนไก่ทอดลอสันจะออกมาทักทายทุกคนนะฮะเมื่อกี้
なので歌ってる時ですね、チキンが出てくるかと思います。みんなにsay hi して。
พยายามกดมันลงไปพยายามกดมันลงไป
なのでちょっと押して押して押してってやってました。
แล้วก็อย่างที่ทุกคนทราบนะครับ ตอนนี้กำลังอินกับมัทฉะมาก
今ですね、すごい抹茶が大好きなんです。
ผมได้อุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะขอบคุณมากๆนะครับแฟนๆที่แบบว่าซื้อมาให้นะครับ
そうですね、抹茶を立てるやつ、
คือ
いただけました。ありがとうございます、ファンの方々。
ผมคิดอยู่แล้วล่ะว่าถ้าแฟนๆรู้เมื่อไหร่ว่าผมชอบกินมัทฉะเนี่ยผมจะมีมัทฉะกินอีก10 ปีแน่ๆนะครับ
そうですね、もし僕が抹茶にハマった時に、おそらくあと10年ぐらいは飲めるんじゃないかなと思います。
ตอนนี้คือเข้ามาแบบเยอะเกินไปอาจจะขอบอกให้หยุดก่อนนะฮะมีทั้งแบบสาหร่ายแบบถั่วจากเมืองนั้นเมืองนี้เยอะไปหมดเลยนะครับ
今ですね、海苔だったりで、ピーナッツとかですね、すごいいろんな方からいただいてしまって、ちょっと
เยอะมาก
止まってほしいなと思ってます。多すぎます。
พอก่อนนะครับขอบคุณมากครับตอนนี้คือเยอะมากแล้วนะครับ
本当に、本当にありがとうございます。今、たくさんあります。
จริงๆโดยปกติแล้วเนี่ยคริสเป็นคนแบบว่าไม่ดื่มกาแฟไม่ดื่มอะไรที่มีคาเฟอีนมาก่อนเลยนะ
本当はですね、コーヒーだったりとかカフェインが入ってるもの全然飲まないんですよ。
ชาเดียวที่ดื่มเนี่ยมีแค่โออิชิมาโดยตลอดเลย
あとですね、お茶はですね、美味しいっていうタイのメーカーしか飲まないんです。
มีแค่โออิชิจริง
本当に美味しいだけですね。
<laughs> เยี่ยมนะเยี่ยมต้องอ้อนนะจังหวะต้องอ้อนก็ต้องอ้อนนะ
で、甘えないといけないときはね、甘えないとね。
โอเคかわいいありがとうございます。かっこいいแปลว่าอ๋อหล่อมากขอบありがとうございますいらっしゃいませครับเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันสักหน่อยไหม
そうですね、皆さん一緒に写真撮りましょうかね。
ดีไหมดีไหม
いいですか？
นะจริงๆ。